วันนี้ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีโอกาสเข้าร่วมสัมมนาวิชาการทางการเงิน กับอาจารย์นโรดม วานิชฤดี นักวางแผนการเงินคุณวุฒิ ซี เอฟ พี ของประเทศไทย ในหัวข้อที่เกี่ยวกับการบริหารความมั่งคั่งของเจ้าของกิจการ ณ ศูนย์พัฒนาบุคลากรของกองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยวิทยากรทำให้เราเข้าใจว่าก่อนที่เราจะเข้าไปวางแผนความมั่งคั่งให้กับเจ้าของกิจการนั้น เราจะต้องเข้าใจระบบของชีวิตเขาก่อนค่ะ โดยเจ้าของกิจการหรือเจ้าของธุรกิจนั้น จะมีการเชื่อมโยง สาม อย่างคือ ธุรกิจ ครอบครัว และส่วนตัว โดยส่วนใหญ่แล้วเจ้าของธุรกิจนั้นจะคิดถึงธุรกิจมาเป็นอันดับหนึ่ง เพราะหากว่าธุรกิจดีมีกำไรก็จะมีเงินมาดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดี และตัวเองก็มีเงินใช้ตามไลฟ์สไตล์ที่ต้องการอีกด้วย แต่หากธุรกิจเกิดปัญหา เช่น เจ้าของกิจการเกิดจากไป ธุรกิจจะยังคงอยู่ได้อย่างไรคะ เราจึงต้องมีการบริหารจัดการความมั่งคั่งทั้งสี่ด้าน ได้แก่การสร้างความมั่งคั่ง การปกป้องความมั่งคั่ง การเพิ่มพูนความมั่งคั่ง และสุดท้ายการส่งต่อความมั่งคั่งค่ะ โดยเจ้าของกิจการนั้นต้องมีการวางแผนรับมือกับความเสี่ยงทั้ง ห้า ดี อันได้แก่ Divorce หรือการหย่าร้าง Disagreement การมีปัญหากับหุ้นส่วน Death การเสียชีวิต Disability การทุพพลภาพ และ Distress การขาดสภาพคล่องจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เช่นธุรกิจล้มละลายนะคะ ถ้าสนใจอยากจะรู้ถึงการปกป้องความเสี่ยงดังกล่าว ว่าสามารถทำอย่างไรได้บ้าง ทักหาKarinFinSureได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ